พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฟ้าจะแม่นงามหลายค่ะ ฟ้าเป็นฟ้า บ่ฮ้อนเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ ฟ้าเป็นฟ้า หมอกเป็นหมอก สีงามงาม อยู่ท่งไฮ่ท่งนานั่นล่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า มาหาน้องข้าวน้องปลา เป็นความภูมิใจ ความภูมิใจ ถึงสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง ชาวนาก็ภูมิใจคือเก่าเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถึงจะเป็นจั่งใดชาวนาก็ภูมิใจคือเก่า ความสุขของเรา ความสุขของยายเอริสนี่ล่ะ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องซุมื้อซุมื้อ จนพี่น้องเพิ่นสิเบื่อแล้ว แต่ก็อย่าฟ้าวเบื่อยายเด้อ ยายอัปเดตข้าวให้เบิ่ง <coughs> ขออภัย เว้าก็เว้า ยายดีใจ ยายเอริสดีใจ บ่เคยได้ผลผลิตจั่งซี้จักเทื่อ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงเพิ่นสิล้มก็บ่เป็นหยัง <coughs> เว้าหลาย เพราะว่าใช้รถเกี่ยวข้าว ใช้รถเกี่ยวเพื่อนขา ใช้รถเกี่ยว ถึงเพิ่นสิล้มละนาบเป็นหน้ากอง ใช้รถเกี่ยว พู้นน่ะฮวงเพิ่น เพื่อน พู้นน่ะฮวงเพิ่น เป็นตาสะออนคือหยังนี่เด้เนี่ย ฮวงเป็นตาสะออนคือหยังนี่ เห็นบ่ รวงเป็นรวง เม็ดอุตูอีตี รวงเป็นรวง ข้าวเหนียวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ข้าวเหนียว ค่ะ นี่ค่ะ ยายเอริสมักข้าวเหนียว เม็ดอุตูอีตี รวงเป็นรวง พู้นน่ะ ธรรมชาติเพิ่น ให้พี่น้องสะออน ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะ เพื่อนค่ะ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา ไปทางใดก็งาม มีงาม มีสวย พู้นน่ะ พู้นน่ะ สุดลูกหูลูกตา แต่ทางนั้นก็เป็นป่าอ้อยค่ะเพื่อน ทางนั้นก็เป็นป่าอ้อย อันนี้ก็เป็นต้นบักแต้ ต้นบักแต้ แล้วก็ต้นบักค้อ อันนั้นก็ต้นบักค้อเด้อ นกทางใดมาฮ้องอีกแล้วนี่ นกฮ้อง เพิ่นมาเฮ็ดฮังอยู่นำไฮ่ข้าว เพิ่นก็สิดีใจคือกันล่ะ หรือเพิ่นมากินข้าวก็ยังบ่ฮู้คือกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชม สวัสดีค่ะ